สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วครับ กับผมการนะครับ กับช่อง Songkran Channel นะครับ วันนี้พามาทำเครื่อง ปั๊มลมนะครับ เครื่องปั๊มลมมีอาการก้านติดก้านล็อกนะครับ เนื่องจากน้ำมันเครื่องขาดครับ อันนี้เขาก็รื้อมาแล้วครับ เอามาจากต่างจังหวัดเขามาให้ทำนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไหล่ ที่ซื้อมาใหม่นะครับ มีก้านแล้วก็มีลูกสูบครับ มีแหวน อันฝั่งขวานี่ก็คือ ลูกสูบเอ่อกับก้านที่มีปัญหานะครับ เนี่ยครับ ลูกสูบก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ คล้ายๆกับลูกสูบมอไซค์สี่จังหวะนะครับ ทั่วไปก้านก็ ก้านจะเป็นก้านอลูมิเนียมนะครับ เนื้อของเขาจะเป็นอลูมิเนียม ไม่ได้เป็น โลหะเป็นเหล็กแบบมอไซค์ครับ เนื่องจากว่าไม่ได้ใช้รอบที่สูงมากครับ ก็เลยใช้แบบ จุดประสงค์เขาน่าจะเป็นอย่างนี้นะ ผมเดาเอาแล้วกัน ถ้าก้านมอไซค์ก็จะเป็น เหล็กนะครับ อันนี้ขาด เนื่องจากว่าน้ำมันเครื่องมันขาดนะครับ แล้ว พอเปิดหมุนไปเรื่อยๆเนี่ยครับ มัน เกิดความร้อนสะสมสูงครับ ทำให้ ก้านนี้ละลายติดกับข้อเหวี่ยงนะครับ แล้วก็เกิดการล็อกกันขึ้น แล้วก็ลูกสูบไปขัด กับกระบอกก็บินไปเลยครับ แตกช่วงชายล่างแตกไปครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อครับ แต่ยังไม่มีรอยอะไร เสื้อกับฝาของเขา ฝาของเขาจะไม่เหมือนมอไซค์นะครับ มันจะมีวาล์วระบบวาล์วอยู่ข้างใน จะมีวาล์วสำหรับเปิดปิดในการดันลมเข้าลมลมออกนะครับ ดันลม ดูดลมเข้าแล้วก็ดันลมออกมันจะมีวาล์ว คล้ายๆกับลีดนะครับ เป็นแบบ เขาเรียกลีดเนาะในมอไซค์สองจังหวะสมัยก่อนเนาะ ก็จะเป็นแผ่นลีดอะไรประมาณนี้ครับ เป็นกลไกของเขาครับ ในการดูดแล้วก็อัด อากาศ ลมเข้าไปในถังนะครับ นี่ครับก็จะเห็นผมไม่ได้ดึงออกมาเนาะมัน เห็นคร่าวๆไปก่อน เดี๋ยวเราก็มา ถอดตัว วาล์วควบคุม ไฟนะครับ ตัว ตัววาล์วแรงดันนะครับ ถอดออกก่อน เพื่อที่จะได้ทำงานง่ายขึ้น จริงๆแล้วผมก็น่า ผมเพิ่งมาคิดได้ว่าน่าจะ ถอดตัวชุดปั๊ม แยกออกมาทำมาต่างหากเลยจะง่ายกว่า แต่อันนี้ถอดมาก็ต้องได้ service อยู่ดีครับ service พวกรูลมรูอะไรต่างๆนานาที่อาจจะรั่วซึมได้แล้วก็ค่อยมา service ทีหลัง ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอน เจียนะครับ แล้วก็ ขัด แต่ง เศษอลูมิเนียมเศษก้านนะครับ ที่ติดอยู่กับข้อเหวี่ยงครับ มันจะมีเศษ ที่ละลายติดอยู่ ผมใช้สว่านเข้าไป เจียแล้วครับ มันไม่ค่อยออกก็เลย เปลี่ยนมาใช้ตะไบนะครับ ตรงนี้ ใช้ตะไบแทง เพื่อเปิดเอาเศษ เพื่อแทงเอาเศษที่อลูมิเนียมครับ ที่ติดอยู่ให้ออกมา แต่การตะไบก็ต้องระวังนะครับ อย่าให้โดนเนื้อของ ข้อเหวี่ยงนะครับ จะเป็นรอย ต้องให้ผิวมันเรียบเนียน ตะไบก็ต้องระวังหน่อยนะครับ ใช้การตะไบจะง่ายกว่าครับ ใช้ สว่านไปเจียมันไม่ค่อยออกครับ แล้วก็ตะไบไปเรื่อยครับ ถ้าถึง ถ้าตะไบรอบ จนเศษ ที่มันค้างอยู่ มันออกหมดแล้วก็ใช้กระดาษทรายขัดนะครับ อันนี้เราก็ตะไบไปเรื่อยๆก่อน อาจจะยาวนิดนึงนะครับ ขั้นตอนนี้ ครับ ขัดออก ดูว่าเศษ ออกหมดหรือว่าเหลือน้อยแล้วก็ใช้กระดาษทราย เบอร์ละเอียดละเอียดหน่อยครับ ขัด สักเบอร์ สี่ร้อยหรือหกร้อยก็ได้ครับ ขัด แต่ว่าอย่าใช้ อย่าไปขัดให้มันกินเนื้อพวกนั้นมากครับ ขัดแล้วก็ดูความเรียบร้อย ว่ายังมีเศษอลูมิเนียมของก้านที่ยังค้างอยู่ไหมครับ แล้วก็ใช้ก้านเข้าไป ลองสวมเข้าไปแล้วก็หมุนดู ก้านเขาก็จะลักษณะนี้ครับ ไม่มีน็อตล็อกนะครับ ของ เครื่องปั๊มลมนะครับ มันจะไม่มีน็อตล็อกก็คือสวมไปอย่างนี้แล้วก็ สามารถที่จะประกอบ ลูกสูบประกอบเสื้อเข้าไปได้เลย ไม่มีอะไรไปประกบ ก็คือปล่อยไว้อย่างนี้เลย ไม่ได้มีขั้นตอนยุ่งยากมากมายครับ แค่เราทำความสะอาดตรงนี้ก็สามารถที่จะประกอบได้แล้ว ดูแล้วสามารถทำตามได้ง่ายนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากทำได้ง่ายๆเลย อันนี้เราก็ใช้สว่านนะครับ เข้าใช้ดอก สว่านดอก ดอกหินนะครับ เป็นดอกหิน หินขัดที่ละเอียดละเอียดหน่อยนะครับ ไปเจียแต่งตรงจุด ที่มันยังมีเศษ มันติดอยู่มันค้างอยู่ก็เจียเพิ่มเข้าไป ให้มันเรียบครับ ดอกขัดก็ ไม่ต้องใช้เบอร์หยาบมากครับ ใช้ ดอกที่ละเอียดละเอียด เจียแต่งเจียแต่ง เนี่ยครับ แล้วก็กระดาษทรายไป แต่งอีกทีนึง อาจจะยาวนิดนึงนะครับ ผมไม่ได้ตัดวิดีโอให้มันสั้นลง อาจจะ ใช้เวลา จะได้ดูกัน ละเอียดละเอียดหน่อยเนาะ ดูวิธีการทำ ก็แค่นี้ครับ ทำให้มัน ทำให้ข้อเหวี่ยงมันสะอาดครับ อย่าให้มีเศษมีอะไร ให้เวลาเราประกอบก้านเข้าไปแล้วมัน หมุนได้คล่องตัวมันลื่น ก็สามารถใช้ได้แล้วครับแค่นี้ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก ทีนี้เราก็มา เอาสลัก ลูกสูบออกนะครับ เนื่องจากว่า ยังใช้งานได้อยู่ ก็เลย ไม่ได้ ซื้อสลักใหม่ครับ ใช้สลักเก่าแทนยังใช้ได้อยู่ก็ใช้ไป ตอกใช้ เหล็ก กระทุ้งตอกออกครับ อาจจะฝืดนิดนึงนะ มันไม่ค่อยลื่น ครับ นี่ก็ได้ละแค่นี้ สลักลูกสูบครับ แล้วก็มาประกอบแหวนครับ แหวนของเขาก็จะคล้ายๆกับ แหวนเครื่องสี่จังหวะโบราณนะครับ พวกตระกูล Honda C เจ็ดสิบ C เก้าสิบ ก็จะเป็นแหวนสามชิ้น มีแหวนน้ำมัน มีแหวน กวาด แล้วก็มีแหวนอัดนะครับ ตัวล่างก็แหวนน้ำมัน ตัวกลางก็แหวนกวาด ตัวบนก็แหวนอัด หลักการก็เหมือนมอไซค์ครับ กวาดน้ำมันลงไม่ให้น้ำมันขึ้นไปบน ฝาสูบได้นะครับ ถ้าขึ้นไปนี่ก็คือ จบเลยนะครับ น้ำมันพุ่งเข้าถังหมด หลักการเขาจะใช้ลูกสูบ เป็นลูกสูบสี่จังหวะครับ ไม่ไม่ใช่ลูกสูบสองจังหวะนะ ลูกสูบสองจังหวะก็ มีแหวนแค่สองตัว หรือรถวิบากบางคันรถสูตรนะของญี่ปุ่นสมัยก่อนใช้แหวนแค่ตัวเดียวเอง รถที่ใช้แข่งขันนะครับ รถ พวกที่เน้นเปลี่ยนอะไร แข่งทีเดียวแล้วก็เปลี่ยนอะไร รถสูตรรถ โรงงานนะแต่ก่อนสมัยก่อน สองจังหวะ มีแหวนแค่ตัวเดียวเองนะครับ อันนี้เราก็ให้ดูร่องดู แหวนมันก็จะมี สังเกตจะมีร่องอยู่ ริมแหวนด้านนอกนะครับ ให้ให้ให้คว่ำลงนะครับ มันจะมีเว้าอยู่นิดนึง แหวนเขาก็จะว่าเหมือน สี่จังหวะไหมก็เหมือนแต่ ก็จะมีความหนามากกว่า มีสังเกตว่าจะมีความหนามากกว่าครับ ถ้าแหวนสี่จังหวะรถ ตระกูล เวฟบ้านเราก็แหวนก็จะบางๆ ครับก็ไปประกอบเลยครับ ใส่สลัก ใส่สลักแล้วก็ใส่กิ๊บล็อก เป็นอันเสร็จสิ้นครับ กิ๊บล็อกซ้ายขวาสองด้าน ล้างแล้วก็ใส่เข้าไปเลย ขั้นตอนนี้ก็ จะยาวเหมือนกันครับ ไม่ได้ตัดวิดีโอให้สั้นลง ค่อนข้างยาวไปนิดนึง ตอนแรกใส่กิ๊บเข้าไปเหมือนมันจะหลวมๆครับ ก็เลยต้องถ่างกิ๊บออกหน่อย เพื่อที่จะให้มันเข้าร่องพอดีก็ต้องถ่างดึงถ่างนิดนึง ครับ ก็แค่นี้เป็นอันเสร็จสิ้นครับ เราก็ เตรียมขั้นตอนการประกอบไปเลย นี่ครับ ก็ล้างทำความสะอาด ภายในห้อง ข้อเหวี่ยงเนาะ จะมีคราบมีเศษ โลหะดำๆอยู่ใน ห้องข้อเหวี่ยงก็ล้างทำความสะอาดให้ ออกให้หมดครับ ผมจะใช้เบนซินนะครับเป็นการในการล้าง ใช้เบนซิน E E ยี่สิบ ครับ มันจะได้มีราคาถูกหน่อยก็ใช้ได้ กลิ่นก็ไม่แรงมากครับ จะมาล้าง อันนี้เราก็ชโลมน้ำมันทั้งร่องแหวนทั้งก็ ก้านด้วยนะครับ เพื่อที่จะเตรียมการประกอบ ชโลมแล้วก็ใส่เข้าไปเลย ง่ายๆครับ ผมว่าประกอบง่ายมากนะ เพื่อนๆสามารถ เอาไปทำตามได้ครับ ถ้ามีอาการแบบว่า เหมือนกันนี่ก็ไปซื้ออะไร ถ้าพอมีเครื่องมือก็สามารถที่จะทำได้ ไปซื้ออะไรมาทำเองก็จะประหยัด ค่าใช้จ่ายไปได้อีกครับ หรือใครอยากจะลองทำอยากจะฝึกฝีมือเนาะอยากจะมีความรู้ด้านช่างก็ลองทำดู อันนี้ก็เป็นไกด์มา ทำให้ดูเป็นไกด์ว่า ทำประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็ทากาวนะครับ ประเก็นยังไม่ขาดก็ ทากาว ตอนประกอบเสื้อก็เอาน้ำมันไปชโลมในกระบอกสูบก่อนครับ เอานิ้วลูดลูดปั่นให้รอบ แล้วก็บีบ บีบแหวนก่อนนะครับ แล้วก็ยัดเข้าไปเลย แหวนอันไหนที่มัน ไม่เข้ามันโผล่ แล้วก็ใช้ไขควงนะครับ ไปจิ้มกดให้มัน หุบเข้าไปครับ เพราะผมไม่ได้มีเครื่อง บีบแหวนเหมือน โรงงานเขานะ เราใช้ฝีมือทำแบบง่ายๆ แล้วไม่ต้องมีเครื่องมือมากครับ เน้นการทำแบบ ใช้เครื่องมือไม่มาก เนี่ยครับ พอลงแล้วก็ แล้วก็ลองหมุนดูเนาะ อันนี้ ประกอบฝาเสร็จไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่ากล้องผมมันตัด ไปตอนที่ผมถ่ายตอนที่ประกอบฝามันกล้องมันตัดไปครับ เนื่องจากความจำเต็มนะ ก็เลยไม่ได้ถ่าย ก็เลยข้ามไปเลย เพราะประกอบไปเสร็จแล้วก็เลยข้าม ก็ลองหมุนดูครับ ดูความลื่น หมุนขึ้นลง หมุนรอบ ถ้าดูแล้วว่าไม่มีการติดขัดอะไร มีความลื่น ก็มาประกอบ ฝาปิด แข้งเพลาเข้าเหวี่ยงนะ ห้องเครื่อง ห้องเข้าเหวี่ยง จะเรียกยังไงดี ฝาปิด แข้งห้อง เพลาเข้าเหวี่ยง เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ มัน มันจะเรียกไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์มันก็ มันจะมีแข้งซ้ายขวา ฝาครอบจานไฟ ฝาครอบคลัตช์ อันนี้ก็เป็นฝาครอบ เข้าเหวี่ยงแล้วกัน พูดง่ายๆนะ นี่ครับ เขาประกบเข้าไปเลย ทากาวแล้วก็ประกบเข้าไปเลย ก็ใส่น็อต น็อตของเขาก็จะเป็นหัวหกเหลี่ยม สี่มิลนะครับ ใช้จำนวนแปดตัว ขันไล่ขันล็อกทั้งแปดตัวให้มันแน่น แล้วก็เติม น้ำมันเครื่องนะครับ แต่น้ำมันเครื่องผมก็ไม่แน่ใจว่าใช้เท่าไหร่นะครับ แต่ที่ดูจากห้องเครื่องก็น่าจะประมาณ ลิตรหนึ่งถึงลิตรครึ่งหรือเปล่าผมไม่ไม่มีข้อมูลเหมือนกัน แต่ใส่ลิตรหนึ่งก็ถึงแล้วครับ เพราะว่า ข้างใน ห้อง เข้าเหวี่ยงมันก็จะมีแรงดันนะครับ เวลาเราติดเวลาเราสตาร์ทเอ้ยไม่ใช่ เวลาเราเปิดเครื่องเนาะเวลาเราเสียบปลั๊กเปิดเครื่องมอเตอร์มันหมุนมันก็จะมีแรงดัน ในห้องมันก็จะทำให้น้ำมันมันก็ ดันขึ้นไปเลี้ยงพวกกระบอกสูบพวก นั้นได้ครับ อันนี้ก็มาถึง ขั้นตอน test แล้วนะครับ ดูแรงลมเนาะ ประกอบเสร็จแล้วก็ test test สักนาทีเนาะ ดูแรงลม แค่ตรงนี้ก็เสร็จแล้วครับก็ แต่ยังขาดอะไรอยู่ชิ้นหนึ่งก็คือวาล์วตัวเช็ควาล์วที่จะต่อเข้าถังนะ ยังต้องสั่งมา ก็ ประมาณนี้ครับเสร็จสิ้นขั้นตอนการทำงาน ก็ฝากช่องนะครับ Songkran channel ถ้า เห็นว่าคลิปมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อันนี้ก็ถึงท้ายคลิปแล้วก็จะหาความรู้ใหม่ๆหาเทคนิคการทำงานใหม่ๆที่เป็นความรู้ ในด้านช่างนะครับ เอามานำเสนอกันใหม่ ครับเทสลมออกก็ เทสแล้วก็ผ่านแล้วครับ ก็รอแค่อะไรแล้วก็มาประกอบ ก็ฝากด้วยนะครับช่อง Songkran channel ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม